และล่าสุดนะครับได้ข้อมูลจากตำรวจว่าผู้ก่อเหตุเป็นผู้ป่วยจิตเภท อยู่ในความคุ้มครองของโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา ทางตำรวจก็เลยนำตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วครับ
นี่ฮะเพราะประเด็นเนี่ยถ้าดูจากสายไหมต้องรอดเนี่ยนะฮะคือเขาบอกว่าทางแม่ของผู้ก่อเหตุเนี่ยคนขับรถเก๋งสีขาวเนี่ยประสานมาแล้วยืนยันว่าลูกป่วยจริงแม่บอกเลยลูกป่วยหนักถึงขั้นเคยบอกว่าตัวเองเป็นพระพุทธเจ้า
ครับ โอ้ย
อันนี้แม่บอกนะ
ฮะ
ทีนี้เราก็ไปถามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผู้กำกับสน.ห้วยขวางถึงข้อมูลดังกล่าวพันตำรวจเอกประสบโชคเอี่ยมพินิจ ออกมาอัปเดตนะครับบอกว่าคืออันนั้นไม่แน่ใจแต่ว่าตำรวจคุยกับผู้ก่อเหตุแล้วเนี่ยเบื้องต้นพบว่าจริงๆเนี่ยสื่อสารได้นะแต่ก็ยอมรับว่าเวลาคุยกันเนี่ยไม่ปกติฮะลองฟังท่านดูฮะ
รู้ตัวครับผมพูดคุยซักถามกับเจ้าตัวโดยตรงเนี่ยก็ เล่าเรื่องได้ แต่ต้องยอมรับว่าในขณะที่ ไล่เรียงรายละเอียดบางห้วงบางตอนของการพูดคุย อาจจะมีสภาวะที่ใช้คำว่าไม่ค่อยปกติ
เขามีขอโทษ ผู้เสียหายบ้างไหมคะ
ในขณะที่คุยกันเมื่อเช้ายังไม่มีครับยังไม่มี แต่ก็เขารู้สึกเสียใจนะเท่าที่พูดคุย ด้วยกันเนี่ยเขารู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
ที่บอกสภาวะไม่ปกตินี่อาการเป็นยังไงอะคะจากที่เรา
ขอให้แค่นี้ดีกว่า เนื่องจากว่าอาจจะกระทบต่อสิทธิส่วนบุคคลของเขา
เนี่ยถ้าผู้กำกับบอกว่าพูดคุยสื่อสารได้แต่ยอมรับดูแล้วว่าไม่ปกติผู้ก่อเหตุก็รู้สึกเสียใจแต่ยังไม่ได้เอ่ยคำขอโทษขอรอผลการรักษาให้ชัดเจนก่อนนะครับจึงจะพิจารณาคดีส่วนที่มีกระแสข่าวว่าเคยก่อเหตุบ่อยครั้งหรือเปล่าผู้กำกับบอกว่าตรวจสอบอาชญากรรมแล้วย้อนหลังไปแล้วยังไม่เจอคดีอื่นกับเจ้าตัวนะส่วนความคืบหน้าคดียังไม่ได้แจ้งข้อหาครับเพราะว่าตัวผู้ก่อเหตุและแม่เนี่ยก็มาพบกับเจ้าหน้าที่ก่อนแล้วแม่อยากให้พาตัวไปรักษาแล้วก็ตรวจร่างกายโดยละเอียดก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องสารเคมีในร่างกายเรื่องสารเสพติดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ผู้กำกับบอกว่าแม่เนี่ยให้ข้อมูลบอกว่าลูกเคยมีประวัติรับการรักษาเรื่องสภาวะสารเคมีในสมองหลั่งผิดปกติที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีมาก่อนนำใบประวัติการรักษามายืนยันกับตำรวจปรากฏพบว่ามีการรักษาจริงตั้งแต่ปี 2565 แต่ช่วงหลังผู้ก่อเหตุหนีการรักษาไป
อืม
ส่วนเรื่องขวดน้ำบรรจุของเหลวสีเหลืองที่พบในรถผู้กำกับบอกอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าคือสารอะไรนะครับ ทีนี้ประเด็นนะที่แม่บอกว่า ลูกเคยบอกว่าตัวเองเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย ประเด็นนี้ฮะต้องฟังจากคุณเอกภพเหลืองประเสริฐสายไหมต้องรอด
ว่าเขาเนี่ยมีการจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยเกินเงินต้นไปแล้วประมาณ 5 เท่า
เนื่องจากว่าได้คุยกับแม่ผู้ก่อเหตุแล้วเล่าเรื่องราวให้กับคุณเอกภพฟัง
ก็คือมีการกู้ยืมเงินมาประมาณ 200,000 นิดหน่อยนะครับแล้วก็
บอกประวัติลูกหมดเลยบอกว่า
จ่ายดอกเบี้ยตามสลิป
ก่อนหน้านี้ลูกชายเป็นนักกีฬาระหว่างประเทศนะแล้วก็มีอาการป่วยทางจิตเคยเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลมาหลายปีจริงก่อนนู้นน่ะสมัยเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งคุณเอกภพบอกแม่เล่าว่าลูกไปบวชฮะ
อืม
พักการเรียนเลยไปบวชพระ2 เดือนแล้วถึงขั้นสึกออกมาศึกษาพระธรรมต่ออีก10 ปี จนกระทั่งเพื่อนไปหา แล้วก็บอกว่า อยากจะให้ออกมาเรียนต่อให้จบได้ไหมหลังจากนั้นก็เลยได้สึกออกมาเรียนต่อแต่หลังจากที่สึกออกมาแล้วระหว่างเรียนต่อเนี่ยลูกมีอาการคลั่งถึงคิดว่าตัวเองเป็นพระพุทธเจ้าตลอดเวลานี่คือสาเหตุที่แม่ก็ต้องพาไปรักษาและกินยาอยู่ตลอดอย่างต่อเนื่อง ต่อมาถึงขั้นว่าคลั่งหนีออกจากบ้านที่ชลบุรี แล้วจนกระทั่งล่าสุด10 มกราคมเนี่ยเป็นช่วงที่แม่รู้ว่าลูกเนี่ยได้หนีมาที่กรุงเทพแม่ตามหาตั้งแต่10 มกราจะได้พาไปโรงพยาบาลไงแม่บอกตามนะไม่ใช่ไม่ตามอยากจะให้หมอนี่ฉีดยาให้หลับไปจะได้ไปรักษาที่โรงพยาบาลที่เดิมที่เคยรักษาเอาไว้แต่โรงพยาบาลเนี่ยไม่ยอมฉีดยาให้ก็เลยพาลูกกลับบ้าน แต่หลังจากนั้น ก็หนีออกมาจากบ้านอีก
เออ
บอกไม่สามารถติดต่อได้แม่เล่าให้คุณเอกภพฟังแบบนี้จนกระทั่งมาพบเหตุการณ์ดังกล่าวครับ
เขาเนี่ยเป็นนักกีฬาระหว่างประเทศเลยมันเก่งมาก แล้วก็มันเนี่ยไปบวชมาหลายปีมันคิดว่ามันเป็นพุทธเจ้า แล้วทีนี้ล่าสุดเนี่ยคือเหมือนมันขาดยาแม่ตามตัวมันอยู่มันหายออกจากบ้านไปมันหนีออกจากบ้านแม่ก็ตามตัวอยู่หลายวันจนกระทั่งวันที่10แบบไปตามตัวเจอที่กรุงเทพเอาตัวล็อกไปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเขาขอให้โรงพยาบาลพระมงกุฎช่วยฉีดยาให้ลูกเขาแบบง่วงหรือหลับทีเขาจะเอาตัวกลับไปรักษาที่โรงพยาบาลไม่ฉีดไงมันก็เลยหนีต่อเนี่ย
คุณเอกภพบอกแม่เล่าว่าเนี่ยลูกอยากเป็นนักกีฬาแม่ก็ยอมเปิดฟิตเนสให้ว่าเลยเป็นเพาะกายนักกีฬาเพาะกายจนลูกก็ฝึกจนเป็นนักกีฬาจริงๆระหว่างประเทศไปแข่งจริงๆคือทีมข่าวได้ข้อมูลจากลุงผู้ก่อเหตุด้วยนะครับคุณผู้ชมลุงเนี่ยบอกว่าหลานมีอาการป่วยทางจิตจริงแต่ปกติเนี่ยหลานเป็นนักกีฬาเพาะกายแข่งทั้งในไทยและต่างประเทศลุงบอกล่าสุดเพิ่งได้รางวัลที่1ในการแข่งขันที่พัทยาแล้วเพิ่งกลับมาจากแข่งเพาะ
อืม
ท้ายก็ตายอยู่
กายที่ญี่ปุ่น
อืม
จะดูแลสุขภาพไปทำไม
เบื้องต้นเราก็ได้ข้อมูลมานะฮะว่าเนี่ยฮะเป็นนักกีฬาเพาะกายจริง
ท้ายก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ใช่ครับ
บน TikTok ด้วยนะ
ผมก็ต้องตายเช่นกัน
ทำคอนเทนต์เนี่ยเห็นไหม
แต่ระหว่างทางก่อนตาย
ครับ
ทำคอนเทนต์เพาะกายมีผู้ติดตามเป็นหมื่นนะฮะ
คุณสามารถเลือกได้ว่าเพื่อนจะ ภาพชีวิตแบบไหน
ส่วนใหญ่สอนวิธีการ
อืม
ทำฟิตเนส
ออกกำลังกายแล้วลงคลิปแข่งเพาะกายเวทีต่างๆจริง
เจอเคส เพราะว่าเล่นเสร็จแล้วมันไม่ยอมเก็บแผ่นกันไง
แต่ว่า ลุงบอกมีอาการทางจิต
ครับ
โอ้โหเนี่ยเรียกว่า
แต่ดูก็พอรู้ว่าบ้านเขามีเงินนะ ซื้อรถพา ซื้ออุปกรณ์ฟิตเนสอะไรให้ด้วย
แต่หลายคนบอกถ้าป่วยจริงเนี่ยอย่างเงี้ยสังคมเดือดร้อน
ใช่ฮะ